สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP ครับผม วันที่ 11 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ก็โอ้94712 นะให้ 1 กับ 2 ออกมา 12 นะ ถ้าพี่ๆท่านใดเอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะก็น่าจะได้อยู่นะ ให้ 1 กับ 2 ออกมา 12 เนาะ นะ เอาตัวเด่นมาประกบคู่กันนะ ได้อยู่ ก็มาตามกันต่อครับผม สำหรับดาวโจนส์ VIP นะเด่นก็ยังมาอยู่นะ ยังมาอยู่เนาะก็ วันนี้ก็ขอให้มาอีก หุ้นดาวโจนส์ VIP ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เด่นนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น 6 นะให้ 6 กับ 7 นะ 6 กับ 7 นะครับ ก็จะมี 63 69 61 63 69 61 73 79 แล้วก็ 71 ตัวกันนะครับก็จะมี 65 75 64 นะครับผม แล้วก็ 60 นะ 64 60 คงไม่มา 74 ตัวเดิมนะ คงไม่ออกตัวเดิม วันที่ 11 เดือน 12 67 ขอให้มี 6 มานะ ฟัน 6 นะครับผม ฟัน 6 นะครับ ก็จะมี 63 69 61 แล้วก็ 73 นะครับผม 63 69 61 73 นะ ฟัน 6 นะครับ ขอให้มี 6 มาเนาะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปมาดูเลข 3 ตัวครับผม ดาวโจนส์เลข 3 ตัว VIP 3 ตัวก็เน้นที่เลข 6 นะครับ ก็จะมี 639 631 635 691 695 แล้วก็ 615 ครับผม 615 นะครับผมนะ โอเคครับผมก็ ดาวโจนส์ VIP ครับผมนะ วันนี้ก็มีเท่านี้ 6 กับ 7 ได้ 5 6 7 นะ ได้ 5 6 7 นะครับผม เอา 6 กับ 7 มานะ ตัด 5 เนาะ ไม่ใช่ตัด เอา 5 มาเป็นตัวเจาะนะ 6 5 แล้วก็ 7 5 นะ วันนี้ 5 6 7 เอา 6 กับ 7 ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ น้องชายคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ